รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับข้ามากะพระทีวี ช่วง
ของดีเมืองปทุมครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดกลางลาดสวาย วินเทจ
ใช่ครับผมคลองสี่ลำลูกกา
นะครับ คลองสี่ลำลูกกาวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
กูโรตีชาชักโจอี้ครับผม
บายโจอี้ครับนี่ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวเราจะมา แนะนำนะครับว่า
ของดีเมืองปทุมของเราเนี่ยครับผม ที่ร้านกูโรตีเนี่ยมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปลองชิมกันดูครับ
โอเค
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับลูกจ้างของร้าน
ครับ
นะครับคุณ
อืม
โจอี้
อ๋ออืม
ลูกจ้างไม่มีสิทธิ์พูดครับ ไลฟ์พูดแค่นี้
อืม
แล้วก็นี่คือ
เมนูอาหาร
ใช่นอกจาก
ของร้าน
โรตีชาชัก
ใช่
ซึ่งมีชื่อเสียงแล้วอันนั้นน่ะเราไม่สั่งมาเพราะว่า
ทำไม
กินไม่ได้
อ๋อ
ไม่ใช่ยอม
<laughs> คนรู้กันหมดแล้วว่าครูโรตีชาชักต้องมีโรตีต้องมีชาแขกเข้ามาวันนี้คือก็ไม่ได้สั่งแบบนั้น
ใช่
ไม่อยากสั่งโรตีครับเขาก็เลยสั่งเมนูแบบหนึ่งเมนูพิเศษครับ
อืม อืม เมนูพิเศษครับของร้าน
เพราะคุณพูดถูกครับ
ครับ
นั่นคือเมนูนี้ก็คืออันดับแรกคือข้าวหมกไก่เนี่ยเป็นเมนูสำหรับโดยเฉพาะวันพุธเสาร์อาทิตย์นะครับ
อื
มันก็เป็นเมนูหลักของเราที่ลูกค้าชอบกินมากๆแล้วครับ
มนี่นะ
นี่ครับ
นี่แหละ ข้าวหมกไก่นะครับ
ใช่ครับ
นี่เมนูต่อไปก็คือ
เรา
สเต๊ะเนื้อครับ
เนื้อสเต๊ะ
เนื้อสเต๊ะเนื้อ
มีไก่ด้วย
มีไก่ด้วยครับ
นี่ ครับ
นี่แหละเห็นไหมครับ
ชิมได้ด้วย
โอ้โหหิวแล้วครับ
เอ๊ะหิวค่ะ
อันนี้ครับ
มันเป็นเมนูนี่ก็มีทุกวันนะครับ
อือหือ พี่อร่อยอะเนี่ย
อร่อย
อ้าว นี่จะไม่ชวนใครเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อตามสบายเลย บางเขาเล็กเราก็แอด
เนี่ย
กลืนน้ำลายอยู่นี่
นั่งกินอยู่คนเดียว
ลองชิมดู
ไอ้นี่ก็นั่งจ้อง
กลืนน้ำลาย ลองชิมดูลองชิมดูชิมได้เลย
เอา ชิม
ผมเนี่ยจ้องแล้วจ้องอีกเขาก็นั่งกินอยู่คนเดียวเนาะ
เออ เออ เฮ้ย ลองเลยลองเลยหยอกหยอกหยอก
อร่อยอร่อยอร่อย
ไม่ว่าใครจะมีส่วนร่วมที่จะกินด้วยกันคุณต้องออกทานทันที
เอาเลยครับผมลองเลยเอา
ส่วน
คนละครึ่งนะครับ
แล้วอันนี้อะไรครับจุยครับ
นี่คือเมนูเด็ดเมนูหนึ่งก็คือโรตีพิซซ่าซีฟู้ดครับ
นี่ครับ เราใส่น้ำทะเลด้วยนะฮะมันเป็นซีฟู้ด
ใช่ครับเราซื้อมาจากสมุทรสาครไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย
หมายถึงซีฟู้ดนะครับเมนูนี้โรตีพิซซ่าซีฟู้ดนี่ก็คือ ทุกคนชอบกินพิซซ่าอยู่แล้วครับแต่นี่มันไม่ใช่พิซซ่าซีฟู้ดครับเป็นเอาโรตีแป้งโรตีมาทำเป็นพิซซ่าแล้วก็ใส่นี่แหละครับ
แทนแป้งพิซซ่า โอ้แล้วดูแล้วดูแล้วดู
นี่แหละมีกุ้งมีหอยมีปลาหมึกมีทั้งครบชุดครับและปูนะครับ
แล้วก็มีนี่ครับ
มีหมดนะครับ
ซื้อ
อันนี้ อะไรเนี่ยใบมะละกอ
เอ้นี่ก็คือเขาเป็นแขกจากอินเดียนะครับที่เขามาช่วยไม่ใช่ ที่ผงไงพวกนี้
อ๋อสำหรับโรยนะ
ใช่เลยครับ
อเมริกาไอ้อเมริกาโน่
อาริกาโน่เหรอ
อเมริกาโน่
ไม่ใช่นะครับนั่นเป็นกาแฟ
เอาเหรอมาไป
อาจจะเป็นไตลาโน่บ้าเหรอ
ร้านนี้เขาเล่นตลกเนอะ
นี่ไม่รู้เขาเป็นใครอ่ะ ตั้งแต่ใส่เสื้ออะไรก็ไม่รู้มันพูดไม่หยุดเลย
อ๋อนี่
หนาว
หนาวอากาศร้อนขนาดนี้คุณหนาวเหรอ
เป็นอะไร
อ้าวจากฝูงหนาวครับ
วันนี้ต้องเข้าใจว่าไม่ใช่เป็นวันอาทิตย์ธรรมดาเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์แดงเดือดด้วยครับ
ทำไมครับ
เดือดมากๆครับ
กินเลย
ลิเวอร์พูลจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์คืนนี้ครับห้าทุ่มครึ่ง
ว้าวว้าว ครึ่งโอ้โหแล้วรู้สึกยังไงสำหรับฟุตบอลวันนี้ครับ
ก็เราเห็นใจทางอบต.แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอสมควรเพราะว่าไม่ได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นานแล้ว
โอ
ก็จะให้เขาได้ดื่มด่ำสักนิดหนึ่ง
้ สัก2 อาทิตย์ไหมหรือว่าอาทิตย์หนึ่งหรือว่า3 อาทิตย์ไหม
คาดว่าประมาณตีหนึ่งหลังตีหนึ่งไปแล้วก็คงจะ
จะเริ่มร้อนละ
ใช่แล้วครับ
ไม่หนาวแล้วก็ไม่ใช่จ่าฝูงละ
ไม่หนาวแล้วไม่หนาวแล้ว
อ้าวมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
จะลงมาเป็นหางฝูงนะฮะ
เพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่
วันนี้เรามาแนะนำ
ไม่
อ๋อ
อาหารไม่ใช่ครับ
ลื ม
ลืมแล้วครับ
คุยเรื่องอาหารคุยเรื่องอาหาร
อ่ะยังไงเนี่ย
ไอ้นี่ก็รอช่วงชุลมุนเนาะกินอย่างเดียวเลยมึง
กินก่อน นี่แหละ
อ้าวว่ากันไป
ก็คือว่าเมนูนี้ก็เป็นเมนูหนึ่งหรือว่า อาหารแบบไหนก็คือเขาเรียกว่า อาหารคาวอาหารที่เป็นอาหารข้าวก็มีหมดนะครับ
ครับ main course นะหนักๆหน่อยนะ
Yes ใช่ครับถ้าคนที่หิวมากก็บอกว่าอยากกินข้าวที่นี่เราก็มีข้าวครับและอันมีเมนูหนึ่งที่เราขายทุกวันก็คือแกงมัสมั่นไก่ครับ
main course โอ้อันนี้ก็จัดว่าเด็ดครับผมชิมแล้ว
ใช่ อันนี้ผมกินประจำเลย
อันนั้นก็อร่อยนะครับ
อันนี้ผมกินประจำเลย
ไม่หวานเกินครับ
ถูกต้องครับ
แล้วทานกับ โรตีก็ได้
ถูกต้องเขาเรียกโรตีจิ้มแกงก็ได้
ทานกับ ครับ ทานกับข้าวก็ได้แต่บอกเลยว่าต้องลองครับอร่อยจริงๆ
ต้องนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยครับ ก็เลยต้องถาม ถ้าใครจะสนใจว่าเฮ้ยมันอยู่แถวไหนเหรอ
อ่า
มันก็อยู่แถวถนนสวนเกษตรนะถ้าข้างหน้าก็จะเป็นสวัยประชารัฐ
ครับ
อ๋อ
ครับ
มันจะอยู่ที่ตลาดกลางลาดสวายนะครับ
ถนนสวรรค์
เราเรียกว่าถนนคลองสี่
ใช่ครับนี่แหละครับพี่ละใครสนใจปทุมธานีฝั่งนี้คือลำลูกกาใช่ไหมครับ
ปทุมธานี ครับ
ใช่
ฝั่งนี้ก็คือ
ธัญบุรี
ธัญบุรี
ธัญบุรีบางคนเขาบอกว่าเอ้ยเวลามาที่นี่มายากนะครับผมไม่เข้าใจทำไม location มันพาเข้าอ้อมไปยังไงผมไม่รู้นะครับต้องไปหาผู้ว่าหรือใครเนี่ยให้ปรบใหม่
ครับ
จริงเมื่อกี้ลูกค้าบนเขาเข้าในวัดเขาอิสลามอีกกับข้าวป่าเข้าในวัดอีก เขาเฮ้ยเขาเกือบเข้าไปบอกกลับบ้านแล้วไม่กินแล้ว
ให้ก็ก่อนที่จะมาก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงโจอี้นะฮะแล้วถึงจะมาได้นะครับไม่งั้นนี่พาหลงใช่ไหม
ใช่ครับ
GPS ก็พาหลง
แน่นอนแน่นอนครับ อย่าท้อถอยนะครับตั้งใจมาก็มานะครับ
ครับไหนๆตั้งใจมาแล้ว
อร่อยครับ
ครับ
เมนูแต่ละอย่างเนี่ย
ก็ อย่างที่บอกครับว่า อร่อยทุกอย่างจริงๆนะไม่ว่าจะเป็น
มาชิม
เนี่ยครับ
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่
โรตี
โรตี
ซีฟู้ด
พิซซ่าซีฟู้ด
ครับผม
แล้วก็เนื้อเซะไก่เซะนะครับ
นี่นะครับ
แล้วก็ยังมีมัสมั่นแล้วก็
ครับ
โรตี
โอ้
หลายๆหน้าหลายๆรส
ไหลหน้าโรตีที่
ชีสข้าวโพดมะพร้าวอ่อน
โรตีชีสถูกต้องมะพร้าวอ่อน
โอ้จัดว่าเด็ดครับ
ผักอมชีส
ก็อย่างที่บอกครับ
กินให้
ครับ
เชิญชวนครับ
กล้องดูหน่อยเถอะ
ใครที่ชอบรับประทานอาหาร เหล่านี้นะครับก็มาได้เลย
พี่สอนครับ
ครับ
รู้สึกว่าเราเสียน้ำลายเยอะ
ครับ
และไม่มีใครเห็นใจพวกเรา
นี่
เอาผมไม่ได้ไม่ผมไม่ได้พูดถ้าไม่พูดแสดงว่าไม่ได้เลยอ่ะ
ลองชิมหน่อยนะครับลองชิมเลย
ไม่ได้ประชด
คุณลองชิมไม่ได้ไปช้อนนี่
ให้พี่ชายผมดีกว่า
พี่สอนหน่อยเดี๋ยวพี่ไม่เชื่อพี่สอนลองชิมดู
โอ้ น้ำตาไหล
เห็นไหมนะแม่
เอ้ยไม่เป็นไร
แต่หันไปนี่คือมันหมดแล้ว
นี่ไงบอกแล้วอ่ะ
คุยกันไปเลยเต็มที่เลยคุยกันตามสบายเลยแม่
เหลือแค่นี้
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ตาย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 พวกเรา
คุยกันตามสบายเลยครับ
เอ้ยแล้วคนบางคนก็นั่งเงียบแล้วก็มีแต่กิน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 ฝั่งนู้นอ่ะ
แน่นอนเลยฮะ ของดีมันก็ต้องกินคนเดียว
อ้าว
อันนี้เป็นเพราะประกอบฉากใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่ครับพวกประกอบฉากนะฉากนะครับ
เสื้อเขาสวยนะเสื้อเขาสวยผมชอบเสื้อเขานะครับ
ไม่รู้เขาเป็นใครอ่ะ เสื้อเหรอครับ
ครับผมเสื้อเขาสวยนะครับ
เป็นทีมหมาถือซ่อมนะฮะ
เดี๋ยวก็รู้ ว่าพรุ่งนี้จะได้กินยำเป็ดไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ครับว่าใครจะเสียงดังใครจะเงียบคืนนี้พบกันแน่นอนครับศึกแดงเดือด 23:30 น.
ดี
ใครชอบทีมไหนคืนนี้ไม่ต้องแอปครับออกมาเชียร์กันครับ
แต่ผมว่า
แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยเอาปี๊บครอบหัวกัน
ใช่ไหมครับ แต่ผมอยู่รองดีกว่า
เอ้ย
ครับนี่ใช่ไหม
ผมอยู่รอง
อ่า
หมายถึงว่าลองอยู่เฉยๆไม่เชียร์ทีมไหน
จะได้ไม่โดนล้อ
ใช่ครับ
ไม่ออกตัวแรง
ไม่ออกตัวแรง
ใช่
อ้าวมีเครื่องดื่มมาเพิ่มอันนี้ครับชาชักมาแล้ว
มีเครื่องดื่มมาแล้ว
นี่คือโลโก้เขาหรือว่าสโลแกนของร้าน
เป็น signature เป็น signature ของร้านเลยครับ
signature มันจะเป็นแนว
ชาชักแล้วก็มีอันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้อะไร
อันนี้คือ
ไอ้นี่พวกที่ขึ้นยานอวกาศครับ
โกโก้อพอลโลครับผม
อพอลโลครับ
อพอลโล
นี่ใบชานี่สั่งมาจากไหนครับผม
มาจากแอฟริกาครับ
โอ้ยผมเป็นยังไง
แอฟริกาใต้นะแต่ของที่นี่คือมาจากใต้ครับ
อ๋อ
ภาคใต้นะครับ
นี่กูโรตีชาชักโจอี้ตลาด กลางลาดสวาย
ครับ
ก็มาครับมาชิมกันดู
ฝากไปด้วยครับของดีเมืองปทุมครับผม
ครับ
คนปทุมต้องมาชิมครับ
แต่นี้ไปเราก็ต้องชิมแล้วแหละเพราะว่าถ้าเราพูด
จะหมดแล้ว
เราจะหมดแล้ว ถ้าเรายังคืนพูดกันต่อมันคงจะหมดแน่ๆนะครับ
นี่แหละครับช่วงลองชิมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นให้กล้องดูอย่างเดียวแต่กิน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 เนียนโดยไม่ต้องสนใจกล้องก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์ข้ามากับพระทีวีด้วยวันนี้ไม่ได้พามาวัดแต่พามาชิมอาหารในร้านกูโรตีชาชักแล้วก็ติดตามพวกเราด้วยครับกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราว่าครั้งต่อไปเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนนะครับข้ามากับพระทีวีครับ